First
อุ้ยบี
เยี่ยมเลย
blood.
ตัวเดียวจริง ไม่เจ็บเลยที่น้องยิงตัวนึงตายแล้ว
พบศัตรูแล้ว
หน้าไหนไม่
ช่วยด้วย
หน้าตัวนึงตาย
พบศัตรูแล้ว
วิ่งไปเลย
Double kill. Triple kill.
เยี่ยมเลย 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 ขอบคุณนะ
Look at me go. I'm not the old me no more.
เยี่ยมเลย
เสียงดู
เยี่ยมเลย
มันดูมันในนั้นเลยอะเสียงมันดูมันเด็กมา16ใช่เหรอไม่ใช่15 16เลย16 17ประมาณนั้น โอ้ย ให้กูได้สักดาเมจที่ใหญ่
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
First blood.
เยี่ยมเลย พบศัตรูแล้ว
ว้าย ว้า
Double kill.
สงสัยกูมีของมากเกินไป น้องอยากตอบมึงไกล อืม
ขอของหน่อย
ว้าย เดี๋ยวก่อน
First blood. Double kill.
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
Time to get some pizza and regroup.
ขอของหน่อย
ขอของหน่อย
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
อะไร
รู้แล้ว
โอ้อะไรอ่ะ
First blood.
มันไปอ่ะเลยชุบได้นะเพื่อนชุบได้นะเพื่อนมันยังไม่ซ้ำเปิดเลนไปเลยอะ โอ้ กูกลัว
ขอบคุณนะ
Double kill.
โอ้ไม่จริง
Time to get some pizza and regroup.
ขอของหน่อย เยี่ยมเลย
ต้นแกไม่ห่วงมากเลย ฮะ
เยี่ยมเลย
อุ้ย
First blood.
เยี่ยมเลย
พบศัตรูแล้ว
อุ้ย พวกนี้มันไป
Double kill.
โอ้ตายหลอดไหมอ้าหลอดจริงด้วยอู้คนเก่ง แต่มันหลอดไปแล้ว